มาถึงตึกไทเปวันโอวันแล้วค่ะ อย่างเยอะเลย คนมหาศาลมาก สวัสดีเช้าวันที่หกค่ะ วันนี้เราจะไปซื้อของฝากก่อนนะคะ ก็จะซื้อเป็นพายสับปะรดที่ร้านดัง
จากซีเหมินเราไปลงที่สถานีหนานจิงซานหมิน แล้วออกทางออกที่สอง เดินตรงไปอีกประมาณสองนาทีก็ถึงร้าน Chia Te Bakery
ร้านเจียเต๋อแล้วนะคะ
เข้ามาก็จะเจอโซนพายสับปะรดรสผลไม้ต่างๆ สามารถเลือกได้ตามไซส์ขนาดของกล่องได้เลย อันนี้ก็จะเป็นขนมแครกเกอร์แตงเมโรยต้นหอม กินแล้วรับรองจะติดใจ
มาถึงตึกไทเปวันโอวันแล้วค่ะ นี่จุดถ่ายรูปของเราอยู่ตรงนี้ วันนี้ฝนไม่ตกค่ะ อากาศดีเลย ถ่ายรูปได้สวย รอบๆนี้ก็จะมีจุดถ่ายรูปเยอะเลย เหมือนเป็นหมู่บ้านจำลองเล็กๆ พูดไปพูดมาฝนตกปรอยๆอีกแล้ว เอาแน่เอานอนไม่ได้ไหนบอกว่าพยากรณ์อากาศวันนี้ฝนจะไม่ตก ถ่ายรูปไปเมื่อกี้นี่เอง โอ้ ตกอีกแล้วค่ะ เมาเมาอีก กินเสี่ยวหลงเปากัน ร้านนี้ได้รับมิชลินวันนี้เราสั่งหมูตุ้นไป ร้านนี้เกี๊ยวน้ำนะคะ สั่งมาให้ได้ลูกใหญ่เลยนะ มาแล้วเสี่ยวหลงเปา ซูมใกล้ๆเลย ยิ้ม ชิมน้ำซุป จุ่มน้ำจิ้ม เน้นๆอร่อย มันมากอันนี้ ให้ดูเกี๊ยวกุ้ง ไส้กุ้งเต็มๆเลย ไส้หมู แป้งด้านนอกนุ่มดีค่ะ อร่อย ห้ามพลาดค่ะที่นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่เจียงไคเชก Memory Hall
สถานที่แห่งนี้สร้างขึ้นเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงนายพลเจียงไคเชก ประธานาธิบดีคนแรกของไต้หวัน ท่านถึงอนิจกรรมเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งที่นี่สร้างเสร็จในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เมื่อหลายปีก่อนได้มีโอกาสมาดูพิธีเปลี่ยนเวรทหาร ซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญของการมาชมอนุสรณ์สถานเจียงไคเชก
เข้ากับเสียงเพลงพอดีเลย เหมือนเมื่อกี้นี้ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ คนไต้หวันก็มาพักผ่อนมาถ่ายรูป พาลูกพาหลานมาเดินเล่น ต่างชาติก็มีนักท่องเที่ยวแบบเราอย่างเงี้ย ก็เยอะเหมือนกันค่ะ มาทำคอนเทนต์กันเยอะเลยที่นี่
วัดหลงซานเป็นวัดเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองไทเป และยังเป็นที่ประดิษฐานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเจ้าต่างๆมากกว่า หนึ่งร้อย องค์ ส่วนใหญ่จะมาขอพรในเรื่องความรัก สุขภาพ การงาน การเงิน การเรียน รวมไปถึงการขอบุตร นอกจากนี้ยังมีจุดขายเครื่องรางต่างๆไว้บูชา หรือจะนำไปเป็นของฝาก ถือเป็นการอวยพรผู้รับได้อีกด้วย เครื่องรางแต่ละแบบจะมีหมายเลขกำกับไว้ และมีภาษาไทยบอกด้วยว่าช่วยเรื่องอะไร ก่อนกลับอย่าลืมนำเครื่องรางหรือกระเป๋าเงินไปวนในกระถางธูปใหญ่บริเวณจุดที่ไหว้ฟ้าดิน ขั้นตอนนี้เรียกว่า activate เพื่อให้เครื่องรางมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นสิริมงคล นำไปวนตามเข็มนาฬิกาสามรอบ ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีเรียบร้อย
คำนี้วาร์ปมาที่เหลาเหอนะคะ ตลาดเหราเหอ อย่างเยอะเลย คนมหาศาลมาก นี่เขาต่อแถวทำอะไรกัน
ไหน ร้านร้านร้านอะไรไม่รู้ร้านดัง
อะไร มันคืออะไร
ซาลาเปาอบโอ่ง
ซาลาเปาอบโอ่งนะคะ ดู เข้ามาก็ถึงร้านแรกเลยเนี่ย คนเยอะต่อไปก่อน ท่าทางจะอร่อย อืมโอ้โห รสชาติมันเหมือนมีพริกไทยด้วยนะคุณป้ามันกรอบ
เออ
ๆเอาแต่คนชอบ ฟ้าได้กินหรือยังคะ ดมดีๆค่ะ ปูเหม็นค่ะ ใช่ไหมเหม็นไหม
ยังไม่เห็นได้กิน
อ้าวคุณไม่ได้กินเหรอ
ไม่ได้
เต้าหู้เหม็นค่ะ เหม็นแบบนี้ค่ะ กลิ่นกลิ่นเต้าหู้เหม็นเหมือนอะไรนะคะ
เหมือนส้วมแตกค่ะ
เรื่องจริง แต่ว่าต้องลองชิมดูก่อนว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืม ได้กลิ่นไหม
ได้กิน
ได้กลิ่นอยู่เหรอ รสชาติ
ก็อย่างนั้นน่ะจืดๆอืม
จืดๆเหรอ อืมแต่กลิ่นกับกับกับรสชาติอ่ะ
ก็ยังมีกลิ่นอยู่นะ
ยังมีกลิ่นอยู่เหรอกลิ่นเหม็นอยู่เหรอ
อืม
ผักเลยดิ
อันนี้ก็เป็นผักดองไง
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดเลยอ่ะ
บอกอุตส่าห์เอาไปเผ็ดนะ
เหรอ
ตาลเรา
ร้านล่าเลยเขาได้ยินว่าปูล่า รสชาติเหมือนที่จีนไหม
กินนี่กินแล้วมันอร่อย
ก็นั่นน่ะสิรอนั้นถ้ากินที่จีนมันจะอร่อยกว่านี้
จืด
ใช่
แต่นี้กินแล้วยังได้กลิ่นอยู่นะ
กลิ่นไปลาย ไอติมถั่วตัดโรยผักชี มาชิมกันค่ะ อันนี้อร่อยชอบ มันเข้ากันอะกับถั่วตัด ของบ้านเรามันเป็นถั่วลิสงแต่เนี้ยถั่วตัดมันหอมถั่วตัดอร่อยดีค่ะ มีผักชีด้วย มันก็หอมยิ่งขึ้นนะ มันก็เข้ากัน
ตลาดที่นี่ยังมีร้านดังอีกหลายร้านที่คนต่อคิวซื้อกันเยอะ เสียดายที่พิมพ์ชิมไปไม่กี่ร้านก็อิ่มแล้ว ถ้าเพื่อนๆมากันกลุ่มใหญ่แนะนำให้ลองซื้อร้านละชุดแบ่งกันชิม จะได้ลองกินอาหารพื้นเมืองของที่นี่หลายอย่าง ถ้าชอบอันไหนเป็นพิเศษ ซื้อกินซ้ำได้เลย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเครื่องเล่นต่างๆสำหรับเด็กๆ และของใช้ต่างๆให้ช็อปอีกด้วย
เมื่อสักครู่ที่มากินที่ร้านที่ตลาดเหราเหอก็ มีรสชาติถูกปากบ้างไม่ถูกปากบ้างนะคะ ก็แล้วแต่คนที่มากินแล้วจะคอมเมนต์หรือรีวิวยังไง ก็แล้วแต่ รสชาติของแต่ละบุคคล แต่ว่ารสชาติมันก็ต่างกับคนไทยเรากินนะเนาะ คนไทยเราชอบกินรสจัดอะไรอย่างเงี้ย แต่ของที่นี่บ้านเขาก็จะออกจืดนิดนึง เป็นบางอย่าง บางอย่างก็โอเค ใกล้เคียงกับรสชาติของคนไทยเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ต้องลองมาชิมดูกันเอาเองนะคะ พิจารณากันเอาเองตาม ความชอบของแต่ละคนนะคะ โอเค เดี๋ยวจะเดินเล่นแถวๆนี้ต่ออีกหน่อยนึง แล้วเดี๋ยว ต้องกลับไปซื้อ ของฝากอีก พรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้วค่ะ ยังไงก็ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งคอยแจ้งเตือนในคลิปต่อไปของพิมพ์ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว